สวัสดีค่ะ เปิดร้านเด้อค่ะ เปิดร้านเด้อ อยู่ข้างๆร้านพี่แล้วเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจเตาปิ้งเตาย่าง ของแฮมองไส้เด้อค่ะ ซ่อนเอาเงินเอาทองมื้อวานไผหมันถือรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจนำเด้อค่ะ เด้อเข้ากับ ขายกันต่อไปจ้าส้มตำแซ่บๆแซ่บๆไก่หมุนสุกแล้วเด้อจ้า ผู้ใดสนใจนะคะ โทรมาสั่งได้นะคะหนึ่งกิโลเมตรส่งฟรีนะคะ อยู่ข้างปั๊มพีทีนะจ้าข้างปั๊มพีทียโสธรเลยแมคโครมานะคะ ประมาณห้าร้อยเมตร ทางนะคะ ทางนี้ก็จะไปคำเขื่อนแก้วนะคะ ทางไปคำเขื่อนแก้วอุบลราชธานีเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิง ส้มตำนะคะส้มตำวันนี้มีตำข้าวโพดนะคะ มีตำ ปูปลาร้าตำปลานะคะตำแตงตำทั่วตำมั่วตำทุกสิ่งทุกอย่าง ทะลงทะเลว่ากันไปเด้อค่ะ แซ่บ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 พี่น้องลาบขมต้มแซ่เด้อค่ะข้าวเหนียวห่อนๆสุกแล้วเด้อจ้า มีขนมนะคะ มีแคบหมูนะคะ แคบหมู แคบหมูสิเป็นแบบใด อันนี้เขาเรียกหมูกระจกนะคะ นี่แคบหมู สิบบาทนะคะ แคบหมู อันนี้แคบวัวค่ะ แคบวัว แคบวัวมาตาใส อันนี้แคบวัวนะคะ วัวแท้นะคะวัวแท้เด้อพี่น้องมาซีมเบิง แคบงัวมันเป็นแนวใดมาซีมเบิงว่ามันแสบบ่นะคะ แคบปลานะคะ แคบปลา แคบปลา แคบปลานี่ก็แสบค่ะ แคบไก่นะคะ หรือว่าหนังไก่ทอดแคบไก่ หรือว่าเป็นแหนมนะคะ อันนี้วัวนะคะ อันนี้หมูเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีไข่นะคะ มีสมผักด้วยพี่น้อง มีเคฟเด้อเคฟผู้ใดอยากกินเคฟนะคะ ถ้าเคฟนะคะ ต้องสั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะคะ ถึงไปส่งนะคะหนึ่งแผ่น <laughs> ส่งไม่ได้นะคะ ถ้าหนึ่งแผ่นค่าส่งยี่สิบบาทนะคะ เคฟนะคะ สนใจไก่หมุนมาเบิงไก่นะคะพี่น้องมาเบิงไก่ ไก่สุกๆนะคะ ฟังเสียงมันพี่น้องป๊าด พอแสบไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
โดนโดนโดนหนักโดนหนัก
เอา กินแล้วในเอียมยังได้เองนะขอบคุณค่ะขอบคุณลูกค้านะคะบลูเบอรี่คอนเฟก เขาปู ขอบคุณค่ะ ตกแล้วตกแล้ว โอ้น่ากินมากเลยใส่ช็อกโกแลต <laughs> หอมจังเลย ใส่หมูหยอง ปิดไฟได้แล้ว เอาสักนิด น้องอยู่แถวนี้อยู่บ่จ้าเอาสะสมแต้มอยู่บ่สิบแถมหนึ่งเอาอยู่บ่
เอาก็ได้ค่ะ
จ้า
หนูอยู่นี่เหรอ
<laughs> เคฟแบบสวย นำไปแล้วนะคะ ไก่สุกพร้อมเสิร์ฟจ้ายั่วๆพี่น้องยั่วๆสุกพร้อมเสิร์ฟจ้า สนใจทักแชทเข้ามาได้เลย ไก่อ้วนๆหนึ่งตัวจ้าจ้า ส่งพี่กุ้งจ้า ขอบคุณค่ะ
เก้าสิบพอดี
อร่อยพอดี เอาถุงใส่อีกบ่
พอแล้ว
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
เห็นบ่
เห็น แจมเลยเหรอเจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปั๊มพีทีนะกิน
ว่ามีแต่ปั๊มเดียวมีแต่
<laughs> แกงนี่กินทุกมื้อจ้า ขอบคุณค่ะ ไก่หมุนก็ว่างนะคะสาม
เออโดนโดนหนักโดนหนัก
เอา กินแล้วเนี่ยเอียมยังได้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ หมุนร้อนๆจากไก่หมุนร้อนๆ <laughs> ลูกค้าเพิ่นกลับมาซื้ออีกเด้อค่ะ เพิ่นมากินมื้อเช้านี่ เราต้องแซ่บอีหลีแหละเราอยู่อุบลนะคะ ไก่ว่างหนึ่งตัวนะคะ สนใจสั่งเข้ามาได้เด้อจ้า สวยมากเลยวันนี้ไก่ เด้งเด้งเลย จ้าโอ้ลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวสิหมุนสิได้หมุนเพิ่มเด้อไก่นี่ <laughs> สิบเอ็ดโมงนะคะ วันนี้ไก่ไปแล้วอ๋อ อ่าขอบคุณค่ะ
อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตำป่า
ตำปลานะ
แก่แก่กับบ่เท่าใดดิ
มันล่มบ่แม่อยู่หั่น
ลมมันพัด
ล่มมันผ่านเนาะ
อยู่ อยู่ใส่ค่ะ
เอาแม่เราขายบงมาในอยู่แยกแยกแมคโคร
อ๋อแม่ขายพวงมาลัย
เมื่อนั้นก็ซื้อน้ำพี่ผู้ชายอยู่
แมนบอ
แม่นทีมงานเดียวกันเลยบ่อยบ่
อ๋ออ๋อ
ใส่
อ๋อแม่มันสิอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นกับของน้อง
อ๋อ
อ๋อ ซื้อน้ำหนองแล้วมั้งผู้ใส่
ขึ้นไปก็ไปห้อยให้เก่าจ้า
อ๋อ
บ่ได้ลง
<laughs>
เอาลูกเสื้อสีนะ
ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ อยู่บ้านใดค่ะเนี่ย
ไปขามเขื่อนไปทางพนมไพรค่ะ
อ๋อฟังทางค่ะบ่ไก่บ่ไก่ โหนะคะวันนี้น้ำฟ้าครั่งมาก <laughs> ไปแล้ว
นี่
เรียบร้อย ไปส่งได้ บอแสบไปหาหมอ เมนูเคฟ
นานาที่เข้าไป
<laughs> ก็สิ
ไปไปไปถ่ายรูปลูกไปถ่ายรูปคนรู้เห็นจริงๆ
<laughs>
คน
ไหนล่ะคนสวย
เราไปถ่ายหรอกไปไปไป
คนคนไหนจบ คนไหนเรียนจบคะ คนไหนเรียนจบ
ไปลูกไปลูก
ตัวยิ่งโตอยู่อ่ะ
<laughs>
พี่ปหนึ่งแล้วได้นี่
ไปยืนเบียดกันอันอันผู้อันอันผู้แดงเรารีดตัวเราไปใหญ่ออกผู้เอ๋วะผู้เอ๋เราก็ใหญ่ออกผู้นี้กระดานผู้กระดาน
อุ้ยไก่ไก่พี่น้องไก่
ไม่ใหญ่เลย
อันหน้ามันข้นขี้ห่อนแท้เลยนี่แม่นบ่ เหงื่อแตกเหงื่อสัตว์ออกโอ้ยล่ะห่อน แป๊บนึงแป๊บนึงกี่แล้วแล้วอีหล่ะ
แต่เมื่อเกิด แต่เมื่อเกิดมันบ่เคยนอนห่มผ้า
สวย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 
มันบ่หนาวอีกที
ว่าไงคนสวย เธอจะไม่เขินอะไร
เอาไปเนี่ยบัด
นาไปรับบัตรด้วยนะ
ก็อยากถ่าย
ไปไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ